มีผลกระทบไหมไม่มีครับผมมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปิดหลอดไฟอยู่แล้วนะครับ
สวัสดีกันด้วยนะ ผมตอนนี้ช่อง Crazy Channel อีกเช่นเคย
ไม่ปิดมันก็ต้องพังถูกไหมครับผม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการลบอีเมลมันช่วยแค่ประมาณ
วันนี้อยู่กับภาษาไทยเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ให้ห้องคนไทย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 
1-2% ดีไม่ดีก็ไม่ถึงเลยนะครับ แนะนำว่าให้ไปฟังคลิปนายอาร์มเยอะๆนะครับผม
นี่คือ มีแต่คนไทยนะครับผมดูอ่านคอมเมนต์ไปก่อนคนไทย
ถึงแม้ว่าตัวกับผมเองเนี่ยจะไม่ค่อยได้ดูนายอาร์มบ่อยๆ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกคลิปที่มีประโยชน์เนี่ยดูเยอะๆครับ
ห้องนี้มีแต่คนไทย ขนาด ทุกคนเรา
ไม่ใช่มโน
ถ้าไม่เชื่อว่าคนไทย
บางคนเนี่ยบอกว่าการลบจดหมายในอีเมลใช่ไหมมันดี
นี่ให้ดูเนี่ยภาษาไทยด้วยครับ
แต่คุณรู้หรือเปล่าครับว่าการที่คุณไปลบจดหมายในอีเมลทีละหมื่นทีละ20,000ฉบับเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมครับว่าคอมพิวเตอร์มันก็ต้องทำงาน
เจอคนไทยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ปกติมันจะเป็นภาษาอังกฤษไง
ใช่ครับ คอมพิวเตอร์มันก็ต้องทำงานแล้วเมื่อมันทำงานหนักๆผลเสียมันก็ต้องมากอยู่ดีครับผม
ปกติมันจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่รอบนี้มันเป็นไทยอะ
สุดท้ายก็เหมือนเดิมครับสรุปคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยครับ
โอ้ยแต่นี่ก็บางนี้เลย
และการที่คุณบอกว่าลบอีเมลคือการช่วยแต่ผมเห็นนะใน Twitter ใน
นี่คือ ห้องนี้มีแต่คนไทยโอ้ยแต่แหลกแหลกแหลก
TikTok เนี่ยอัพคลิปเป็นร้อยเป็นพันกัน แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับหนึ่งวิดีโอกินพื้นที่ใช้ทรัพยากรมากกว่าการลบอีเมลอีกครับถ้าเกิดว่าคุณฟังในอาร์มเนี่ยมันก็มีบอกอยู่นะครับผมว่าการลบรูปภาพหนึ่งรูป
ที่เห็นแหลกไม่แปลฮะ แหลกว่าต้อง หาเลยว่าทำไมแหลก ก็เล่นนี้ด้วยดีกว่าไม่แหลกด้วย เดี๋ยวผม แหลกก็กันใน ชาร์จแบตครับ
หรือวิดีโอเนี่ยมีประโยชน์กว่าการลบอีเมล ลบจดหมายเยอะครับ ใช่ เพราะ 2 อย่างนี้มันกินทรัพยากรเครื่องสูงกว่าแล้วคุณดูครับตาม
ชาร์จแบต อยู่นี่สิ
TikTok ต้องลบอีเมลแบบนั้นต้องลบอีเมลแบบนี้และอัพคลิปลงไป
มันคือเวลาประมาณ4 โมงครับผมแต่ในชีวิตจริงนั้น
โอ้โหอีเมลหนึ่งฉบับนะครับผมหรือจดหมายที่อีเมลเนี่ยกินเมกะไบต์เท่าไหร่ครับ
10 โมง จะ 11 โมงแล้ว
ยังไม่ถึง1 เมกะไบต์เลย
ดูนั่นสิ
แต่วิดีโอที่คุณอัพไปกินเท่าไหร่ครับ
ภาษาไทย
50 60 เมกะไบต์อันไหนเยอะกว่ากันครับอันไหนเยอะกว่ากัน
แต่ทุกคนไม่ต้องมาถามนะว่าชีวิตจริงทำหาใส่ไปทำไม
คือมันเป็นอะไรที่ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ไม่รู้ แต่ว่าถ้าใครไปดูหน้าโปรไฟล์เราบอกแล้วเนี่ยจะรู้เลยฮะ
คือช่วยคิดกันสักนิดสักกระติดหนึ่งนะครับคิดกันได้ยังไงไม่เข้าใจ
ว่าตัวละครนี้เป็นสายฟรี
บางคนเนี่ยบอกว่าต้องไปใช้ของพื้นบ้าน
ถามว่าทำไมถึงสายฟรีเหรอ
แล้วของพื้นบ้านที่พวกเองว่าเนี่ยมันไม่มีอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเหรอครับ อย่างเช่นช้อนเอยอะไรเอยหรือแม้กระทั่งช้อนไม้ใช่ไหมบางคนบอกก็ไปใช้ช้อนไม้สิช้อนไม้ก็ต้องพังต้นไม้ถูกไหมครับต้องตัดต้นไม้
เกี่ยวน้ำ อ้าวโอเค
สุดท้ายแล้วมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแต่สิ่งหลักๆที่คุณต้องไปแก้ต้นเหตุจริงๆคือพวกโรงงานอุตสาหกรรมผลิตสิ่งต่างๆ
โอเค หลังจากเล่นเกมนี้จบ ห้องนิรภัยธนาคารเราจะปิดแล้ววัด
เหล่านี้ครับผมที่มันทำให้เกิดมลภาวะจริงๆเนี่ยก่อนที่พวกคุณจะมาบอกว่าโลกจะแตกเพราะโรงงานฟอสซิลตัวนี้ถ้าโลกแตกนะครับผมว่าแตกจากพวกที่ทำพลาสติกอะไรพวกนี้น่าจะเยอะกว่านะครับเพราะคุณรู้หรือเปล่าครับว่าภาวะโลกร้อนโลกจะแตกเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาเตือนกันนะครับผมงงแต่ละคนเพิ่งมีอินเทอร์เน็ตกันเหรอเขาเตือนกันมาเป็น10
แต่ปกติมันเป็นภาษาอังกฤษไง วัด อันนี้อะไรวะ ช่างเขาอะ เราไม่ใช่คนไทยทุยเราเป็นคนไทย เราเป็นคนไทย แต่ว่า ในเกมนี้เราห้ามพูดเลยนั้นนะ เราไม่พูดเลยนั้น
ปีแล้วอย่างผมเนี่ยเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วนะครับมีการรณรงค์เรื่องภาวะเรือนกระจกใช่ครับแล้วเพิ่งมาบูมหลังจากนั้นประมาณ
วันนี้เราจะลงคลิปประมาณ 2คลิป ดีไหม ประมาณ2คลิปไปดีกว่า ดีกว่าไม่ลงเลย
4-5 ปีใช่ไหมทีเนี้ยคุณก็เพิ่งมาบูมกันว่าโลกจะแตกอย่างงู้นอย่างนี้ฟอสซิลโอ้ยอะไรไม่รู้คุณรู้หรือเปล่าครับว่าไอ้รณรงค์ลดโลกร้อนรักโลกเนี่ยมันมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษกันแล้วครับบางคนบอกว่าทำไมคนทั้งโลกไม่เคยสนใจเขาสนใจกันครับแต่คุณต้องดูอัตราส่วนกับความเป็นจริงด้วย
เนาะ ว่าไหมดีกว่าไม่ลง ดีกว่าไม่ลงอีก นะ จะพอแล้วเนาะ อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เรามีประมาณ3 ID ด้วยกัน มี ID new_2355 กับ ID
เข้าใจไหมครับ มันต้องแก้ที่ต้นเหตุลบอีเมลมันไม่ช่วย มันจะช่วยได้ไงมันไม่ช่วยครับ นักวิทยาศาสตร์ก็บอกนักวิชาการก็บอกมันไม่ช่วย
p_3499 แล้วก็อีก ID นึง
สิ่งที่คุณต้องทำจริงๆคืออะไรต้นไม้ให้มากขึ้น
Tracy_ อะไรกูจำไม่ได้
เลิกตัดต้นไม้เลิกทำอุตสาหกรรม
กูจำเลขไม่ได้เด้อ
คุณจำได้ไหมมันมีดราม่าหนึ่งอยู่นานแล้วผมไม่รู้ว่าจะหารูปภาพได้ปะนะ ถ้าเกิดหาไม่ได้เนี่ยก็ขออภัยด้วย ตอนนั้นเนี่ยมันมีนักวิชาการคนหนึ่งนะครับที่เขา
อันนี้เราเล่นโทรศัพท์จ้าไม่ได้เล่นใน
รณรงค์เรื่องรักโลกเนี่ยแหละออกมาพูดว่าอุตสาหกรรมเคป๊อปเนี่ยคือขยะเพราะว่าเขาผลิต
ไม่ใช่หรอกคอมมันพัง ดูนี่สิ
พวกซีดีพวก DVD พวกนู่นนี่นั่นออกมาเยอะแยะมากมายที่มันเกี่ยวกับพลาสติกใช่ไหมครับและแน่นอนว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้มันคือการสร้างขยะให้กับโลกผลที่เกิดขึ้นเป็นไงครับชาวทวิตเตอร์ทำอะไรรู้ไหมครับเอาทัวร์ไปลงนักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการโอ้โหแล้วประเด็นทัวร์เนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะครับทั้งไทยและต่างประเทศไปลุมว่าบอกว่าไอ้คนพวกนี้จะมาเข้าใจเลยอย่ามากล่าวหานะว่าอุตสาหกรรมเคป๊อปเป็นขยะนู่นนี่นั่นเขาผลิตออกมาพวกเราก็ซื้อถูกต้องครับเขาผลิตออกมาก็คนแย่งซื้อถูกต้องครับแต่มันเป็นขยะไหมก็เป็นใช่ไหมครับเรารู้อยู่แก่ใจครับผมใช้คอมผมสร้างมลภาวะผมใช้โน้ตบุ๊กผมก็สร้างมลภาวะคุณรู้อยู่แก่ใจครับแต่เมื่อมีคนมาเปิดโลกเปิดหูเปิดตาบอกความจริงกับคุณว่าสิ่งที่คุณชอบอยู่มันคือมลภาวะมันคือขยะคุณกลับรับไม่ได้และทีนี้จะมาปกป้องกันทำไมครับจำเรื่องกระต่ายได้ไหมที่ว่ามีคนออกมาแฉว่าเนี่ยวงการอุตสาหกรรมเรื่องใบหน้านะครับผิวพรรณเนี่ยมักจะใช้กระต่ายมาเป็นหนูทดลองในการใช้ครีมใช้นู่นใช้นี่แล้วค่อยปล่อยขายสู่คนตอนนั้นชาวไทยก็เหมือนกันครับโอ้ยชาวทวิตเตอร์ชาว
อ่ะเรามา วันนี้เราจะมาแกล้งอะไรคนดีเหรอ 3 นาทีกับการแย่งคนเนี่ยนะ โอ้ได้ สมพอดี ดูนี่สิ นี่คือเทศกาลของอีสเตอร์นะครับผม แต่ตัวนี้ก็ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเมื่อกี้อ่านออก อ่านไม่ออก เรามาทำเป็นตัวเล็กกันดีกว่า จะทำเป็นตัวเล็กนะ นี่คือตัวละครของเราใส่แจ็คเก็ตสีดำนะครับผม ใครอยากมา เล่น กับเราก็ มาเล่นได้ที่ ID นี้นะครับผมเพราะเรามี2 ID ด้วยกันนะครับ มี 2 ID นะคะ
TikTok ออกมาตอนนี้ไม่มี
ดูนี่สิ
TikTok ตัวทีออกมาเรียกร้องว่าอุ้ยเราต้องไม่ใช้ครีมนั่นครีมนี่ผ่านไป7วันลืมใช่ครับลืมทุกวันนี้ถามจำได้ไหมจำไม่ได้ครับใช่
นี่
บางคนเนี่ยโอ้โห
เรามารับบทเป็นเด็กคนนี้ดีกว่า
รณรงค์กันแทบตายครับไม่มีคนเอาเพราะเป็นแค่กระแสครับตอนนั้นผมเคยพูดเรื่อง3 กีบไปอยู่ว่าม็อบทุกวันเนี่ยมันไม่มีคุณภาพเพราะคนตามกระแสกันเยอะคนก็ออกมาเถียงผมว่าก็ดีแล้วนี่คนมาเข้าร่วมม็อบเพราะกระแสมันดีแล้วคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคนที่มาเพราะกระแสเขาไม่ได้มาเพราะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขามาเพราะกระแส
นี่ทุกคนเห็นน้ำปะน้ำมันไม่ใสเว้ยแต่ว่าเราไม่ทำนะ เกลียดทำน้ำใส นู่นหรือยังวะ นี่สิ ตัวเล็กกันจิ๊กเดียว เราจะลงคลิปประมาณ
ฉะนั้นเมื่อเราไปถามมันก็จะตอบไม่ได้ก็เหมือนม็อบสามกีบคุณมาเพื่ออะไรครับผมมาเรียกร้องรัฐบาลครับเรียกร้องรัฐบาลเรื่องอะไรครับประยุทธ์บริหารไม่ดีบริหารไม่ดีเรื่องอะไรครับประยุทธ์เป็นเลวประยุทธ์เป็นเลวประยุทธ์เป็นเลวแล้วเรื่องอะไรล่ะไม่รู้ฉะนั้นคนที่จะรณรงค์คนที่จะทำจริงๆควรเป็นคนที่รับรู้เรื่องพวกนี้ครับไม่ใช่เอาแต่กระแสเดี๋ยวบางคนก็บอกอีกว่าแหม
2 คลิปติดนะเหมือนเมื่อวานที่เรา ลงคลิปประมาณ3 คลิปอะ หลังจากเล่นเกมนี้จบก็จะไปเล่นแมป อันนี้คือแบบ Brookhaven นะจ๊ะ พอเราเล่นเสร็จเนี่ยเราก็จะไปเล่นแมปอื่นต่อ ก็จะเป็น แล้วแต่คนดูว่าผมว่าจะให้ผมเล่นแมปอะไร
คุณพูดเนี่ยคุณทำอะไรบ้างผมก็ยอมรับเขาว่าผมไม่ได้ทำอะไรใช่ครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวปล่อยข่าวว่าการลบอีเมลเนี่ยมันดีแบบนู้นมันดีแบบนี้
โหวตมาได้ผม ว่าจะเล่นแมปอะไร ใส่ในใต้คอมเมนต์นะครับไปดูเลย นะ โอ้โห
รีทวิตเตอร์หนึ่งทีเนี่ยใช้งานหนักกว่าลบอีเมลอีกนะครับรีเขาเรียกว่าอะไรแชร์คลิป TikTok นี่ก็หนักกว่าอีกไม่เข้าใจคิดกันได้ไงจดหมายในอีเมลไม่ถึง1 เมกะไบต์คลิปใน
งานถึงแม้จะมีบางอันที่เราปิดก่อนเวลา นะ ก็เรา
TikTok 50 60 30 เมกะไบต์ดันไม่มองว่าหนักก็แปลกครับ <laughs> ลดโลกร้อนโดยการทำสิ่งตรงข้ามกันอย่างนี้เหรอ <laughs> ให้ลบอีเมลเพื่อช่วยโลกโดยการเอาขยะเพิ่มเข้าไปในโลกอย่างหนึ่งเพื่อเตือนคนอื่นโอ้โหแล้วไม่ใช่น้อยๆนะคนก็แห่คนก็เชื่อแล้วบางคนบอกว่าเนี่ยโลกร้อนมากเดี๋ยวมันจะบึ้มแน่ๆในอีก5
โอเค อันนี้มีคนไทยครับผมคนไทย อ่ะเดี๋ยวเปิดคอมเมนต์เดี๋ยวเปิดเมนต์ให้ดู คนไทยทั้งแมปจ้า ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ปีคุณรู้หรือเปล่าครับคุณพูดแบบนี้ยิ่งกว่าปล่อยข่าวปัลอมนะโลกเรานะครับผมถ้าคุณศึกษาจริงๆจะรู้ว่าโลกที่เราอยู่เขาเรียกว่าดาวหินนะครับดาวหินมันไม่มีทางจะตุ้มแตกเป็นเสียงได้นะครับมันไม่ใช่ดาวฤกษ์ดาวกิจอะไรสักอย่างผมไม่ได้เซียนเรื่องนี้นะใครเซียนก็บอกหน่อยละกันซึ่งมันต่างกันนะครับผมคำว่าโลกแตกของนักวิทยาศาสตร์เขาใช้เนี่ยคือการที่มนุษย์จะไม่เหลือบนโลกครับจะเหลือแค่เสัตว์เท่านั้น
ก็ ขอบคุณนะคร บ ขอบคุณนะครับที่ อยู่กับเรามาที่ช้านานนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ เย้
ถ้าถึงจุดหนึ่งอ่ะจุดที่ภาวะออกซิเจนอะไรพวกนี้มันแตกตุ้มขึ้นมาเนี่ยมนุษย์ก็จะไม่มีออกซิเจนใช้ครับ
เปิดให้ดูนะ
สุดท้ายแล้วก็จะเหลือแค่สัตว์หรืออะไรก็ตามที่ปรับตัวเข้าหาสภาวะณตอนนั้นได้ก็เท่านั้นเอง นี่คือคำว่าโลกแตกครับ แต่คำว่าโลกแตกของคนใน TikTok และ
บาย
Twitter เป็นยังไงครับตุ้ม <laughs> โลกแตกไม่ในหนังไม่มีครับ เลิกมโนยก